อู้กำเมืองวันละกำ สอนภาษาเหนือเจ้า How to talk Northern Thai language วันนี้เสนอคำว่า จ๊าง จ๊าง Today present word จ๊าง จ๊าง จ๊างแปลว่าช้าง จ๊างแปลว่าช้าง Jang mean elephant. Jang mean elephant. คำว่าจ๊างในภาษาเหนือก็คือช้างค่ะ ถ้าอยากจะไปเที่ยวปางช้างก็บอกกับรถโดยสารก็ได้ว่า จะไปแอ่วปางจ๊าง จะไปแอ่วปางจ๊าง จ๊างในภาษาจีนกลางหรือแมนดารินก็มีค่ะ ต้าเชี่ยง ต้าเชี่ยง แปลว่าจ๊าง ในสำเนียงของแม่ฮ่องสอนและเชียงใหม่ จะเรียกช้างว่าจ๊าง จ๊าง แต่ภาคเหนือตอนบนจังหวัดอื่นๆ จะออกเสียงเป็น จ้าง จ้าง จ้างก็แปลว่าช้าง ดังนั้นไปเที่ยวที่ไหนก็ออกสำเนียงให้ถูกต้องนะคะ จะได้สนุกค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ลาไปก่อนค่ะ อีจ๊างลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน